ที่งานแล้วนะครับ วันนี้ดิวเป็นเจ้าภาพนะครับ ไปเปิดงานนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนรถก็มาจอดเริ่มทยอยมาแล้วนะ วันนี้นะครับ2 มกรานะครับ รถเยอะเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ บ้านพี่ดิวนะครับ บอกได้เลยว่าที่เดินมาเนี่ยไม่ถึง 29 ก็ถึงงานแล้วครับ เพราะว่างานอยู่ที่นี่เลยครับวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ 14 เมษาอีกนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์นะครับ พี่บอกเลยพี่จัดเต็มให้ทุกปีนะครับ แต่ปีนี้จัด 2 แมตช์ตอนปีใหม่ศิลปินภูไทยแล้วก็ 14 เมษาปีนี้อีกนะ ประถมบันเทิงศิลป์ทุกคน วันนี้ชุดเป็นไงบ้างครับ
สุดๆครับ ขึ้นเวทีได้เลย
ขึ้นเวทีได้เลย
on stage
นี่ครับ ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ใครจะมารีบมานะครับ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ มาได้เลยนะครับ แม่นะครับ อู้ หูเวทีอลังการมาก
ว้าว
เวทีอลังการมากครับ ทุกคน อัปเดตอัปเดต ตอนนี้ sound check อยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวปีหน้าพี่ดิวทำหมอลำแล้วนะ จ้างบ่อยขนาดนี้ ปีหน้าทำหมอลำแล้วนะแฟนคลับ ทุกคนว่าไง
ต้องแล้วแหละต้องแล้วแหละ
คิดชื่อวงให้หน่อย
โว้ ว
นี่ครับทุกคน นี่เลยเวทีใหญ่อลังการนะครับ มา เดี๋ยวพี่ดิวอัปเดตนะครับ เดี๋ยวพี่ดิวอัปเดตนะครับ ทุกคน ได้ครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ โอเค แฟนคลับน่ารัก โอ้ มาจากพนมไพร ขอบคุณครับ นะครับดิวอยากจะบอกว่าจริง ๆ มันเป็นงานที่ดิวอ่ะร่วมกันกับทางวัดนะครับ อาจจะมีค่าบัตรนิดนึงนิดหน่อยนะครับ100 กว่าบาท แต่ว่าดิวก็อยากจะให้ทุกคนรู้เจตนาก็คือว่าเงินที่แฟนคลับมา support เนี่ยก็คือว่าเอาไปบูรณะวัดนะครับ แต่สงกรานต์ต้องรอติดตาม เพราะเป็นงานพี่ดิว100%มา อันนี้เป็นงานที่ร่วมกันกับทางวัดพี่ก็เลยเอามาบริจาคนะครับ ทุกคน ก็นี่มีพ่อค้าไหมคะพี่บอกเลยสงกรานต์หนักกว่านี้ สงกรานต์หนักกว่านี้นะครับ ครับ เจอกันกับแม่อีกแล้ว นี่ครับ
<laughs>
พ่อค้าแม่ขายก็มา
ว้าสวัสดีครับ
คนเยอะมาก คืนนี้บอกได้เลยว่าถ้าคลิปนี้ออกไป คนจะเยอะกว่านี้ครับ บ้านสิงห์ไคต้องลุกเป็นไฟครับ วันนี้นะครับ คนเริ่มทยอยมาเยอะมากนะครับ ทุกคน แต่ว่าอย่ามาหลายเดี๋ยวมันสิเบียดกันพี่น้องมาเพราะประมาณก็ได้
อ่า
คันหลายโพดมันก็สิบดีนะครับ
ใช่ครับ
มาแบบน่ารักน่ารักกันนะครับ อัปเดตนะครับ หน้างานบรรยากาศนะครับ ทุกคนก็อยากจะบอกทุกคนว่า วันนี้นะครับเป็นวันปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้แฟนคลับตลอดระยะตลอดแบบชาวไทยทุกคนนะครับ ที่เป็นแฟนคลับอยู่ทั่วประเทศนะครับ ก็ขอให้มีความสุขเฮงปังดังรวยทั่วหน้านะครับ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เริ่มต้นปีใหม่นี้นะครับ กับหมอรำศิลปินภูไทยค่ำคืนนี้ครับผม
ว้าว
นี่ก็คือบรรยากาศในงานนะครับ วันนี้นะครับถือว่า พี่น้องพ้องพี่นะครับ ก็มาเยอะมากเลยนะครับ ใครที่แบบติดตามดิวนะครับ วันนี้ก็อยากจะบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ที่เป็นดิวธีรภัทรได้นะครับ ก็วันนี้ดิวอยากจะบอกทุกคนไว้ว่าจากที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ เราต้องหยิบยื่นนะครับ แบ่งปันน้ำใจให้กับคนอื่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรให้ตัวเองนะครับ ทุกคนใครที่แบบติดตามน้องดิวนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ นี่คือบรรยากาศในงานนะครับดิวอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ บรรยากาศในงานนะครับ เพราะว่าดิวอยาก PR หมู่บ้านมากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงที่แบบว่าบางทีสถานการณ์ตึงเครียดนะครับ ใครที่มาดูคลิปน้องดิวนะครับ ก็จะมีความสุข แล้วก็วันนี้พี่อินก็มาด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สุขสันต์วันปีใหม่นะพี่อินนะ
สุขสันต์ปีใหม่นะคะทุกคนเลย
ใครที่ได้มางานนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอให้มีความสุข
ร่วมบุญกันด้วยนะครับ
ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ แฟนคลับ FC ทั้งหลายนะครับ ก็ขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไป มากันเยอะๆนะคืนนี้นะครับ บ้านสิงห์ไคอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัด101พิกัดอำเภอเกษตรวิสัยหนูตั้งมาเลยครับ แล้วมาเจอกันกับพี่ดิวนะ7 โมงเช้าเลิกงาน จวด